คลิปนี้นะคะจะมาคุยกันข้างบนชั้นบนชั้นสูงค่ะ เราคุยกันที่สูงนะคะวันนี้ก็ให้เปลี่ยนสถานที่บ้าง พอดีว่ามีธุรกิจมีภารกิจไม่ใช่ธุรกิจที่จะต้องทำกดติดตามนะคะ กดติดตามและตามมาชมค่ะ ว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ ตามมาชมค่ะ
ถ่ายให้ชมค่ะ ฟ้ามืดแล้วนะคะฝนกำลังจะตกค่ะ
ฝนใกล้จะตกนะคะเห็นไหมคะ ฟ้ามืดครึ้มเลย
เห็นไหมคะ
เนี่ย อากาศเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยว เราขึ้นมาทำธุระอยู่ข้างบน
พอดีว่าเรามีโอกาสได้ถ่ายให้ชมนะคะ
เลยถ่ายให้ชม
อยู่ข้างบนมาทำธุระข้างบน
บรรยากาศฟ้ามืดมัวนะคะ
ก็เลยถ่ายให้ชม แล้วก็จะคุยกันข้างบนเนี่ยค่ะ สวัสดีทักทายกันนะคะ มานั่งคุยกันค่ะ
วันนี้เปลี่ยนที่คุยนิดนะคะ ฝนกำลังจะตก ขึ้นมาทำธุระ ยังอยู่ชั้นบนอยู่ ขึ้นมาทำธุระก็เลยอ้า งั้นลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนสถานที่คุยกันละกัน ยังไม่ต้องลงไปข้างล่าง ก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมว่าฟ้ามืดครึ้ม โอ้นี่อากาศร้อนเหงื่อแตกค่ะ เราจะลงไปอยู่แล้วเราก็เลยปิด เหลือแค่เปิดหน้าต่างไว้ให้ลมเข้าหน่อยแล้วนี่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวมานั่งคุยกัน ก็เลยขี้เกียจที่จะเปิดแอร์อีกรอบนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาสตาร์ทแป๊บหนึ่งแล้วเสียงมันจะดังหน่อยก็เลยอ่ะเดี๋ยวคุยกันแบบเนี้ย คุยกันเออไม่ยาวนักนะคะ ตามสไตล์ เพราะว่าเพื่อนเราน้อย เรายังไม่มีแฟนประจำมากมายคุยยาวๆ คุยยาวๆเดี๋ยวว่าจะเบื่อเอานะคะ คุยสั้นๆ พอให้หายคิดถึงกัน ได้มีคลิปลงเรื่อยๆ แล้วก็เข้ามาชมเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชมนะคะ มีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมค่ะ ก็เป็นคลิปธรรมดาคุยกันไม่หวือหวาเท่าไหร่ ต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามาชม ก็เราก็ไม่รู้จะโชว์อะไรนะคะ โชว์อะไรมากๆ เราเรายังจับทิศทางไม่ค่อยถูก แต่ก็เห็นว่ามีเพื่อนในหลายๆรูปแบบก็โอเคว่าเราแลกเปลี่ยนกันดูชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันก็แลกเปลี่ยนกันดู เพราะว่ามีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงเท่าๆกันครึ่งๆเลยนะคะ <coughs> แต่คนไทยเนี่ยเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นต่างชาติสักสิบกว่าประเทศนะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่า <coughs> ขออภัย คุยได้นิดเสียงแห้ง เลยไม่รู้ว่าจะสนใจอะไร แต่ว่าถ้าวัฒนธรรมของเราอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคยังยังขายได้นะคะ ก็แต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกัน ถ้าประเทศเมืองหนาวเขาก็อยากดูประเทศเมืองร้อน อย่างเงี้ยอย่างเหงื่อแตกเนี่ย ถ้าถ้าใครมีกล้องดีๆ เออเนี่ยจะเห็นว่าเหงื่อแตกซิกๆเลย <laughs> ก็คุยกันไม่นานค่ะ เออคุยกันแค่ ไม่ให้เหงานะคะ โอ้เสียงแห้ง เดี๋ยวขอจิบน้ำนิดนะคะ พอดีข้างบนก็มีน้ำ ขออนุญาตไม่มีแก้ว <coughs> เพิ่ม เพิ่มพลังเสียงนิดไม่ให้เสียงแหบ เสียงแหบแล้วจะคุยไม่ได้นะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ว่ามีคนกดเข้ามา สองสามวันนี้ก็เพิ่มขึ้นมา สามสี่ คนนะคะ ก็อยากให้ถึง หนึ่งพัน เร็วๆค่ะ ถ้ายังไงหนึ่งถึง หนึ่งพัน แล้วเราจะได้มาไลฟ์กันได้ ไลฟ์สดได้ ถ้าหนึ่งถึง หนึ่งพัน แต่ชั่วโมงยังไม่ครบนะคะ ก็ยังไลฟ์กัน เพราะว่าที่ผ่านมา หนึ่ง เดือนเนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือน ต้นเดือนสิงหานะคะ เราก็จับมาดูตลอดว่าชั่วโมงเราลดไปทั้งหมด ห้าร้อย กว่าชั่วโมง แล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาชมเรื่อยๆเนี่ย เพราะว่ามีบางคลิปเนี่ย สองสามคลิปขึ้นมาเป็นหลักพันเนี่ย ก็ช่วยได้เยอะมากๆ ที่ทำให้ จำนวนชั่วโมงเราขึ้นมา ตอนนี้ก็เริ่มสเต็ปขึ้นมา เอ่อ จาก สามพันห้าร้อย ก็ขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะคะ แต่ว่าวันละไม่กี่ชั่วโมง วันละชั่วโมง สองชั่วโมงเนี่ยนะคะ เราก็รู้ว่าเพื่อนเราน้อยนะคะ ก็เนี่ย ถ้าจำนวนเพื่อนเยอะ จำนวนชั่วโมงมันก็จะเยอะตามไปด้วยนะคะ เราก็เข้าใจว่า หลากหลายคนก็อาจจะไม่มีเวลานะคะ แล้วก็เน็ตแพงอะไรแพงอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันเราเราก็เข้าใจแล้วกัน <laughs> ต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมนะคะ ถึงว่าพยายามไม่ทำคลิปยาวสักเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ประมาณเนี้ยสักสิบนาที ได้พูดคุยได้คุยกัน แล้วก็อย่างน้อยๆก็ใส่เสื้อสีสดใสนะคะ อากาศเมืองไทยเนี่ยมันร้อนเนี่ย นั่งอย่างเงี้ยขนาดมีลมเข้านะคะ ก็ยัง คือ <coughs> มันร้อนเพราะว่าฝนมันจะตกเนี่ยนะคะ ฟ้ามืดครึ้มเลย ที่ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ ฟ้ามืดครึ้มฝนก่อนจะตกเนี่ย เพราะบางทีครึ้มๆอย่างเงี้ยเหมือนวันก่อนเนี่ย ที่ลงไป พอพูดยังไม่ทันขาดคำก็ตกลงมาแล้วนะคะ ฝนตกมาแต่ก็ตกแค่ หน่อยเดียวสักสามนาทีแล้วก็หยุดเนี่ยนะคะ มีเสียงแทรกมานิด <coughs> เราอยู่ร่วมกับคนอื่นมันก็ต้องมีเสียงไอ้นี่ไอ้นั่นเข้ามาบ้างเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆวันนี้ก็ วันนี้นั่งคุยกันอยู่ในห้องนะคะห้องชั้นบนเอาอย่างนี้ครับพูดแค่นี้ ก็เป็นส่วนตัวนิดแต่ก็ว่าให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนมุมให้เปลี่ยนสถานที่บ้างเพราะว่าถ้าอยู่ชั้นล่างเพื่อนก็จะเห็นบ่อยแล้วเป็นห้องโถงห้องรับแขกห้องอเนกประสงค์นะคะ ก็เรียกอะไรอ่ะเอ่อ สันทนาการดูทีวีอะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะแล้วก็ถ้าเรามาชั้นบนก็ก็จะเงียบหน่อยเราก็เสียงข้างล่างมันก็เสียงรบกวนจะน้อยหน่อย ก็แต่ละวันก็มีภารกิจให้ทำนะคะไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยพอดีคนเขาก็มาขอความช่วยเหลือเราก็มีคลังสมบัติเยอะ ก็ขออะไรก็เลยว่ามาค้นหาให้เขานะคะใช้เวลาต้องใช้เวลาเยอะเลย ก็นี่ก็ใช้เวลามาสองวันแล้วนะคะ ก็คิดว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ย ก็เขาอยากจะไปทำเออเป็นอีบุ๊กอะค่ะ คุณพ่อชอบถ่ายรูปอย่างที่คุยให้ฟังอะก็เราก็เลยจะเก็บรวบรวมรูปไว้อะมีห้องห้องหนึ่งที่เก็บรูปจากห้อง ด้านนอกเนี่ยนะคะโอ้ลมเย็นเข้ามาแล้ว แล้วก็เลยมาค้นเพราะว่าเขาอยากได้รูปภาพเก่าๆ สี่สิบห้าสิบ ปีไปแล้วเงี้ย แล้วตอนนี้คุณพ่ออายุเยอะแล้ว เก้าสิบ กว่าเนี่ย จะนั่งก้มหลังนานๆที่จะค้นหาเนี่ยมันเมื่อยมัน <laughs> ไม่ไหวแล้วเราเราเราก็เลยต้องทำหน้าที่แทนค้นหาสมบัติให้แทน มีสมบัติที่มีค่าสำหรับผู้อื่นนะ เขาเห็นคุณค่าเขามาขอนะคะ เรามีเป็นตู้ๆเลยนะคะเป็นรูปภาพค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยไม่กระจ่างว่าสมบัติอะไรเดี๋ยวโจรจะมาบุกบ้านเป็นรูปภาพค่ะคือคุณพ่อเออชอบถ่ายรูปอย่างที่เคยคุยคุยไปเมื่อหลายคลิปก่อนถ้าเป็นเออแฟนประจำที่มาตั้งแต่เนิ่นนานนะก็จะรู้ว่าเราค่อยๆคุยทีละเรื่องสองเรื่องเนี่ยนะคะคุยให้ฟัง พี่น้องอย่างนั้นอย่างนี้ที่บ้านทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็จะรู้นะคะคุณพ่อชอบถ่ายรูปก็ถ่ายมาตั้งแต่หนุ่มๆเลยตั้งแต่ตัวเองยังเด็กๆเนี้ยก็ถ่ายมาเรื่อยอย่างเงี้ย จนทั้งตอนนี้ทุกคนแยกบ้านไปหมดแล้ว <laughs> ซึ่งเราก็ยังอยู่เราก็อย่างคุยให้ฟังว่ามีสองบ้านนะคะ ก็ก็เลยว่า เออก็ที่ทางก็พอมีเยอะหน่อยก็เป็นห้องเก็บรูปซะหนึ่งห้องนะคะก็ชั้นล่างข้างล่างก็เก็บรูปอีกหนึ่งห้องใส่ตู้ไว้เรียบร้อย แล้วก็ต้องระมัดระวังมากเพราะช่วงที่แล้วเมื่อสิบปีที่แล้วที่น้ำท่วมกรุงเทพอะเราไม่ถูกน้ำท่วมก็จริงแต่ความชื้นมันซึมมาจากพื้นเนี่ยแล้วมันก็มีปลวกขึ้น ปลวกขึ้นตู้ทั้งตู้เลยนะคะ ที่เราไม่รู้เลย เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมมาก พอเราเปิดตู้ออกไปเนี่ยหนังสือเขาแพงๆทั้งนั้นเลย มันเหลือแต่กรอบมันกินข้างในหมดทั้งตู้เลยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เราอีกตู้หนึ่งที่เป็นตู้เหล็กเนี่ยก็ใส่รูปไว้เหมือนกันนะคะ คุณพ่อก็กลัวมาก เพราะว่ารูปรูปรูปเยอะมากก็เลยย้ายขึ้นมาไว้ชั้นบนด้วย แต่ข้างล่างก็ยังมีอยู่นะคะ ถ้าตู้เหล็กเราก็ยังคิดว่าปลวกคงไม่ขึ้น แต่นี้เราก็ต้องจัดการจัดการอะไรเนี่ย และอีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ก็ถูกปลวกแบบนี้เหมือนกัน ก็ทิ้งยกทั้งหมดเลย ตู้เตอร์เลยเกลี้ยงเลย เขาคงเหลือแต่โครงอย่างเดียวนะคะ แล้วบอกน้ำเราไม่ท่วมบ้านเราก็จริง แต่ว่าพื้นพื้นมันเป็นพื้นปูนเนี่ยนะคะ คนกรุงเทพก็จะอยู่พื้นปูนเนี่ย น้ำก็จะ ความชื้นของพื้นปูนเนี่ย มันก็ทำให้มีมีปลวกมา ปลวกมาได้ยังไงก็ไม่รู้ เขาบอกว่ามันอยู่ในดิน แล้วมันก็ขึ้นมาเนี่ย บอกก็เนี่ยยกทิ้งกันเป็นตู้ๆเลยนะคะ อ่า เล่าสู่กันฟังวันนี้เล่าเรื่องปลวกนะคะ แล้วก็ พอพูดถึงปลวกคนโบราณเขาจะบอกว่าจะโชคดีใช่ไหม แต่บอกแหมมันกินเราเนี่ย หนังสือเล่มละหลายพันนะคะ อย่างน้องชายเนี่ยเคยไปทำงานที่เยอรมันก็ซื้อหนังสือหนังหาอะไรกลับมาเนี่ย ก็หลายสตังค์เป็นหนังสือวิชาการเนี่ยมันกินทั้งทั้งทั้งตู้เลยของเขาเนี่ย บอกว่าเอาโอเคมันกินไปแล้วเสียดายไม่ได้แล้วไม่เหลืออะไรให้เสียดาย เล่าสู่กันฟังค่ะ คนรักหนังสือก็นะคะอย่างที่บ้านก็จะมีหนังสือเยอะนะคะ เราเราก็เลยบอกว่าเราเป็นเราเรียนหนังสือเยอะเราเป็นนักวิชาการเนี่ย เราก็เลยต้องมีหนังสือไว้อิงไอ้นี่ไอ้นั่นแล้วค้นหาความรู้อย่างเงี้ยหนังสือมันก็แพงๆทั้งนั้นนะคะนั่นนะเราก็เลยบอกมีหนังสือเยอะแล้วเราก็ต้องคอยหมั่นดู <laughs> ต้องคอยขยับบ้างว่าเออ เออถ้าไม่ขยับเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสร็จเข้าไปเพราะว่ากรอบมันยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> โครงหนังสืออยู่เหมือนเดิมแต่ข้างในไม่มีแล้วหมดเกลี้ยงไปแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยว ถ่ายรูปให้ชมเล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้ก็คุยกันแค่สิบนาทีนะคะ ก็อากาศเริ่มสว่างขึ้นมานิดแล้วแสดงว่าฝนจะยังไม่ตกนะคะแต่วันนี้ก็คุยกันเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นะคะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าเพื่อนใหม่เข้ามาผ่านเข้ามาชมก็กดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ที่นี่นะคะ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนี่อากาศจะดีมากๆค่ะ ลมโกรกเลยนะคะ เราเลยจะต้องมีม่านมีอะไรนะปิด แล้วก็ลมนี่มันก็มาพร้อมกับขี้ฝุ่นค่ะ ขี้ฝุ่นจะเยอะมาก เราก็เลยเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะคะ เป็นกระจกปิดหมด แล้วก็เปิดแอร์ค่ะ แล้วก็เปิด เอ่อ ให้ได้ลมบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ เนี่ยค่ะ ดูชมธรรมชาตินะคะ เขาก็สดชื่นแจ่มใสดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนจะตกแล้วค่ะ มืดครึ้มมาเลยนะคะ มืดครึ้มเนี่ย เขาบอกแล้วช่วงนี้จะมีฝนมาจากพายุยางหงิใช่ไหมคะ เนี่ยนะคะ สำหรับกรุงเทพก็โดนน้อยหน่อยค่ะ ที่อื่นก็จะจะเดินโดนเยอะหน่อย เออ เวียดนามเนี่ยโดนไปแล้วนะคะ เยอะมาก ปลายปลายของเขาปลายปลายพายุนี่ก็จะมาที่กรุงเทพค่ะ ก็พาให้ชมค่ะ นี่เราคุยกันเสร็จเรียบร้อยก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักษาสุขภาพค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ